แล้วล่ะ
โอ้หนักนะ
ฮะ
หนัก
ไม่ไม่หนักเท่าไหร่
ไม่ไม่ยางนี่หนัก ยางนี่หนักพอแล้วเพราะ เอฟ ซี พี่ไม่ดูผม มาเดี๋ยวลองจับ
สรุปจะโยน
จะโยนยางเข้ากระทะ
แล้วทำไมไม่โยนอ่ะ
เพราะพี่ชวนคุยอ่ะ
เอาผิดเราอีก
โอ้ย
ก็คุณโยนก็
เฮ้ยรถช่างเอี๋ยวมาทั้งทีต้องโชว์ของดีต้องโชว์
ไหนพี่เห็นอะไรโยนใส่กระทะโยนยังไง ทำให้ เอฟ ซี พี่ดูหน่อยที่มันจริงหรือเปล่า
เป่าคาถาก่อน เดี๋ยวเป่าคาถาก่อนนะ พี่เป่า เข้านี้เข้านี้ ไอ เอฟ ซี เลยนะ
เอาลองดูพี่ยืนดู
นี่
พี่ยืนดูมันเข้าเลยนะ
ใช่ไหม
ได้
แล้วแล้วถ้าพี่ไม่มาทำเองอ่ะ
ทำไม่ได้พี่ไม่มือไง
พี่เกี่ยวนิดแล้ว
นะ
อ่ะ
ก็ดูว่าผมจะยืนดู
อ่ะยืนดูยืนดูมันเข้าใช่ไหม
เข้าเข้า
เดี๋ยวลองดูนะ
อ่าลองดู
ลองดูนะปั๊บ ปั๊บอ่ะ นะ ดูนะครับ เฮ้ยอะไรนะ อะไรนะเข้าหรือไม่เข้า
อะ
เข้าหรือไม่เข้า
น่าจะเดี๋ยวถ้าถ้าเข้าอ่ะ
นะฮะ ถ้าเข้าถ้าเข้าก็โอ้ย เอฟ ซี ต้องมาติดตามผมแล้ว เอฟ ซีพี่อ่ะ
ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเรา
ไปไหน
ต้องคุยกันก่อน
ไปไหน
เออเราต้องคุยกันก่อนถ้าเข้านะเราจะตกลงอะไรยังไง
ฮะ ก็ฝาก เอฟ ซี ช่างเอี๋ยวนะมาติดตามผมด้วยนะ
ใช่ไหม
ใช่มัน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 สุดยอดจริงนะ
ใช่ ใช่เพราะว่ามานี่เหมือนบ่าวยุงจะทำบาปอ่ะ
โอ้
ใช่
ใช่ใช่แล้วผมโยนยายดูดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ก่อนคุยกันให้รู้เรื่องก่อน
อะไรอีก
เออ แล้วแล้วไอ อันนี้เราต้องต้องจำเป็นต้องเอากระทะใหม่อ่ะกระทะเก่า
กระทะอะไรก็ได้
ใช่ไหม
ใช่
อันนี้ก็เออกระทะเก่าอย่างเดี๋ยวพี่จะถามตัวนี้ก่อน
ใช่ ยังไงมามามายังไงยังไงนะ
อ๋อ
ว่าไงนะ
เออเดี๋ยวก็เดี๋ยวยกยกยกก่อนไม่ต้องยก
ไม่ไม่ยังไงนะเมื่อกี้
ไม่มันต้องยกยก
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้มันมันยังไงนะ
เออ
มันมันยังไง
ลองทำดูลองทำใช่ใช่ใช่
อ๋อเราทำดู อ๋อเราทำดูนะไม่ไม่ไม่พูดแล้วนะ
ทำดูทำดู เออไม่พูดแล้วไม่พูดแล้ว
ไม่พูดแล้วนะไม่พูดแล้วนะ มอง
ลองทำดู
ดูแล้วนะ
ได้ได้
ดูนะดูนะ พี่จับตายังอ่ะ
จับตาแล้ว
อ่ะ
อ่ะ
ปุ๊บ
ไอไอเวลาเวลาเราจะไอเนี้ยเราต้องทาอะไรด้วยไหม
น้ำลาย
น้ำลาย
น้ำลายพอ
อ๋อต้องเอาน้ำลายไป มันก็
ใช่
แต่ละเทคนิคแต่ละร้านไม่เหมือนกันใช่ไหม
ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน
ใช่ไม่เหมือนกัน
น้ำลายก่อน
น้ำลายก่อน
ใช่
อืมมันมีวิธีร้อยแปดแปดไหม มีไหม
มีมีมี
อืม
ใช่
ก็ไม่ยากนะดูไปแล้วล่ะ
โอ้หนักนะ
ฮะ
หนัก
ไม่ไม่หนักเท่าไหร่
ไม่ไม่ยางนี่หนัก ยางนี่หนักพอแล้วเพราะ เอฟ ซี พี่ไม่ดูผม มาเดี๋ยวลองจับ
สรุปจะโยน
จะโยนยางเข้ากระทะ
แล้วทำไมไม่โยนอ่ะ
เพราะพี่ชวนคุยอ่ะ
เอาผิดเราอีก
โอ้ย
ก็คุณโยนก็โยนก็คุยกับผมก็แค่นั้นเอง
โอ้ ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วพอพอเดี๋ยวมันต้องคุยเดี๋ยวต้องต้องโยนแล้ว
เออ
โอ้
เป็นไหนเป็นไหน
แขนแขนเอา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 
เอาลองดูเอา
เดี๋ยว
เออ
รับมือนะ
เออ
หนึ่งสองสาม อ่ะ ปวดแขน เชียงเหี่ยวจะหนีแล้ว มา
กะจะเล่นผมเป็นไง
อันนี้ตีลังกาได้ไหม แบบตีลังกามาเหยียบอ่ะ ดู
ใช่เหรอ
มันจะเข้าหรือเปล่า
ไม่เข้า
ไม่เข้าอ่ะ
ไม่
ตีลังกาไปแล้วโดดเหยียบ
ไม่เข้า
ลองดู โอ้ เฮ้ยเป็นไงเกือบแล้วดิ
ไม่เข้า
เอา อ่ะ
สองรอบ
สองรอบ
มันก็เทคนิคแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ไหนเอาเราอยากเห็นฝีมือช่างเหี่ยวงัดยางดีเดียว วันนี้ผมท้าแข่งเลยไหม ถ้าพี่แพ้ผมพี่เสียรถผมนะ
ไม่ไม่ไม่
ถ้าผมถ้าผมแพ้พี่ผมเสียร้านให้พี่เลย กินมุก
ร้านก็เป็นร้านพี่ชายอ่ะ แล้วก็เสียร้านให้ผมเนี่ย กับรถพ่วงโอ้โหราคาหกล้านอ่ะ มา
ฮะ
ให้ใครก่อน
ให้ช่างเหี่ยวก่อนเลยเดี๋ยวผมจะสอนให้ไง
เอาแค่ถอดเฉย
สอดเข้าด้วย สอดแล้วงัดเข้า เข้าครบไงสอดออกแล้วสอดเข้า
ๆทำให้ดูก่อน
นี่
ไม่
ไม่ไม่
มันต้องมีตัวอย่างก่อนดิ
เอาตัวอย่างเหรอ
ใช่
เมื่อกี้พี่ทำไปแล้วใช่ป่ะรอบแรก
ใช่ใช่
นี่นะ
ใช่
เอาจับเวลาไหมเนี่ย
เออ เวลาเลยเอาจับเวลา
เฮ้ยมันต้องมันต้องช่างเหี่ยวก่อนช่างเหี่ยวเรียม่
ไม
มาผมมา
บ่าวยุงแรกก่อนเลย
เอาได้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 นะ
เอ อ
พี่ลองฟาดหัวนะ
เออลองจับเวลาดู
หัวแตกนะ พร้อมนะ หนึ่งสองสาม อ่ะ
กี่นาที
ประมาณ
มัน
ประมาณสิบนาทีเอ้ยสิบวิ
สิบวิ
ประมาณสิบกว่าวิ ประมาณสิบกว่าวินะครับ
งานเข้าแล้ว
ประมาณสิบวิในงานเข้า
ปะยาง
เดี๋ยวเรา
วันนี้เลย
เดี๋ยวเราแป๊บนึงพี่รอรอ
ขอบคุณมากครับพี่ไปไปไปทำงานก่อนไปโอเคเดี๋ยวสำหรับเอฟ
รอ เฮ้ยเฮ้ยเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเฮ้ยเฮ้ย
ซี นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำงานก่อน มันโดนไปแล้ว งานเข้าไปเราไปปะยางช่างมา
เดี๋ยวเล่นกูแล้ว
มามามา มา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 เปิดได้ละเออ
ก็ โอ้ ฉลาด
ไปแล้วครับงานเข้า ปะยางครับรถคอก นี่ครับ ตัวนี้นี่ไง นี่ไงเหยียบตะปูนี่ไง นี่นี่นี่ เฮ้ย โอ้ยไม่ใช่ อู้กี่ตันนี่ น่าจะรถเปล่า
หนักอึ้งเลย
รถเปล่าหรือรถหนัก
รถหนัก
รถหนักเหรอ
น้ำเกิดมาเมื่อกี้เนี่ยถังเนี่ย
ฮะ
มันเป็นน้ำสิงมาเนี่ย
ใส่อะไรนี่
น้ำพี่
อ๋อ รถหนัก รับปะ ทุกรุ่นทุกคัน แสดงว่าตั้งแต่แกเปลี่ยนยางมาไม่เคยถอดเลย หรือว่าไม่เคยยิง ยิงเลย
อันนี้ผมพ่นสีเอา อันนี้ลายผมพ่นสี โอนได้นะครับพี่
โอ้โหดูล้อ
โอนได้ไหมครับ
โอนได้ครับโอนได้ครับ โอนไม่ได้แต่สแกนได้ โอ้โห ล้อเรืออะไรวะนี่ เนี่ยล้อรถรุ่นไหนมาเนี่ย ต้องใช้แม่แรงตัวนี้ช่วยครับเพราะว่ารถ เฮ้ยเฮ้ยไอ้หนุนล้อหน้ายัง ช่างหนุนล้อหน้ายัง ไปดิอัดลาดดิ เบรกมือเอาไม่อยู่ดิเบรกมือมันอยู่ข้างหลัง หนุนล้อก่อน รถหนักด้วย นี่ก็มาเล่นมาทำคอนเทนต์กับบ่าวยุงนะครับก็ ฝาก ยังไม่จบอีก โอ้
ลืมลืมยากันยุง
เดี๋ยวฝากร้านไว้ก่อนดีกว่านี่ครับก็ใครสนใจก็หรือว่ามีปัญหานะครับเขตปริมณฑลหรือกรุงเทพใช่ไหมเขตปริมณฑลหรือว่าแถวกรุงเทพอ่ะง่ายๆ
ใช่ครับ
ก็สามารถโทรหาน้องชายผมได้เลยนะครับนี่ครับเบอร์โทร
ได้ เบอร์ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้า
นี่ ตามนี้เลยแคปหน้าจอ
สี่หกสองศูนย์นะครับ
นะครับปะยาง
ยิงยิงทั่วประเทศไทย
นอกสถานที่ยี่สิบสี่ชั่วโมงและใครอยากให้บ่าวยุง ไปทำคอนเทนต์ที่ร้านยาง ที่ไหนยังไงคอมเมนต์เข้ามาได้ทั้งช่องทางผมแล้วก็ ช่องเฟซ
ครับ
อ่า เอฟ ซี บ่าวยุงคนทำยางนะครับ
ครับผม
เข้าไปคอมเมนต์ให้ด้วยว่าอยากให้ไปที่ไหนจังหวัดไหนอำเภอไหนนี่ครับยินดีครับ
ยินดีครับยินดี
ยินดีไปนั่นแหละ
สุดท้ายก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณช่างเอี๋ยวนะแล้วก็เจ้าน้ำเงินเนี่ย
นี่ครับ
วันนี้วันนี้เจ้าน้ำเงินมามาเยี่ยมเยือนบ่าวยุงถึงร้านเลยต้องขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆเลยขอบคุณครับขอบคุณที่ด้วยครับผมครับ
โอเคโอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye แล้วก็ฝากร้านไว้ด้วยแล้วกันครับโอเคเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ